กระซิบรักคุณอาหมอ บทที่2ห่อหมกปลาช่อน หมอตินณภพพยายามหลบหน้าชลนีเพราะไม่อยากถกเรื่องจดหมายลาออก แต่แล้วตอนบ่ายก็มาโดนผู้อำนวยการโรงพยาบาลเรียกไปตีกลับใบลาออก เขาจึงยื่นขอลาพักร้อนซะเลย เบื่อนักที่ต้องมาทนอยู่ที่นี่ เมื่อตรวจคนไข้ที่วอร์ดเสร็จ เขาจึงเคลียร์เคสของเขาที่รับผิดชอบอยู่ ย้ายไปให้หมอเกียรติก้องทั้งหมด เมื่อคีย์เอกสารรวมทั้งไฟล์การตรวจประวัติคนไข้ถูกส่งให้กับหมอเกียรติก้องแล้ว เขาก็ยื่นใบลาพักร้อนทันที เพราะได้รับอนุมัติให้ไปพักผ่อน แล้วค่อยกลับมาให้คำตอบเรื่องลาออกทีหลัง แต่เขาคิดแล้วว่าอย่างไรก็ยังคงเป็นคำตอบเดิม คุณพยาบาลลักษณ์ครับ ตั้งแต่พรุ่งนี้ผมจะพักร้อนยาวครึ่งเดือน ผมส่งเอกสารทั้งหมดให้หมอก้องรับเคสต่อแล้ว ยังไงคุณช่วยประสานงานต่อด้วยนะครับ เมื่อเซ็นเอกสารแผ่นสุดท้ายเสร็จ เขาก็ยื่นแฟ้มทั้งหมดให้คุณพยาบาลสาวคนสวย ขวัญใจหมอก้องไปจัดการเรื่องต่อ พยาบาลลักษณ์รับเอกสารมาด้วยสีหน้าครุ่นคิด ไม่รู้ว่าจะถามดีหรือไม่ แต่ความสงสัยทำให้เธอไม่สามารถเก็บไว้ต่อไปได้ หมอตินคะ หมอจะลาออกจริงๆเหรอคะ ในที่สุดเธอก็กลั้นใจถามออกไปจนได้ ก่อนหน้านี้ทั้งอึดอัดทั้งอยากถาม แต่ก็ไม่กล้าพอ ขนาดแอบถามจากหมอก้องหวานใจของเธอแล้ว ก็ยังไม่ได้คำตอบแน่ชัดอยู่ดี ใช่ครับ ผมจะลาออก หมอคะ ถ้าหมอออกไปแล้ว พวกเราล่ะคะ พยาบาลลักษณ์เสียดายหมอฝีมือดี ทั้งยังเก่งหลายด้านอย่างหมอติน แฟนเธอแม้จะเก่ง แต่ก็ยังเป็นรองหมอตินอยู่มาก หมอก้องและหมอคนอื่นๆก็อยู่นะครับ คุณต้องศรัทธาและเชื่อใจในเพื่อนร่วมทีมของคุณให้มากกว่านี้ หมอตินไม่วายสั่งสอนพยาบาลลักษณ์ไปหนึ่งดอกก่อนกลับบ้าน ค่ะ พยาบาลลักษณ์เดินหน้ามุ่ยออกไปทันทีที่โดนดุ หมอตินส่ายหน้าให้กับเหล่าพยาบาล และหันไปหยิบเสื้อสูทเพื่อจะกลับบ้าน ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเย็นกว่าๆ เขาจึงไม่รีบมาก เพราะรถกำลังติดในช่วงนี้ เมื่อออกจากห้องพักแพทย์ เขาก็แวะซื้อกาแฟดื่ม ระหว่างทางกลับบ้านจะได้ไม่ง่วง อเมริกาโน่แก้วหนึ่งครับ กาแฟรสเดียวที่เขาดื่ม เห็นจะเป็นกาแฟรสนี้ ระหว่างยืนรอ เขาตบที่ท้ายทอยเพื่อแก้อาการเมื่อยล้า แต่ทว่ากลับมีมือหนึ่งเข้ามานวดเขา หืม เขาจับมือเล็กที่เข้ามาบีบนวดให้หยุด และหันกลับมามองว่าเป็นใคร ชนนี่ยังไม่กลับอีกเหรอ เจอคนที่เขาไม่อยากพบอีกจนได้ ถ้าจะพูดเรื่องลาออกของเขาอีก เขาจะเดินหนีแล้วเช่นกัน ยังค่ะ เพิ่งเคลียร์งานเสร็จ พอดีเจอตินเลยเข้ามาทักสักหน่อย เป็นไงคะ งานหนักเหรอ เธอไม่คุยเรื่องลาออกของเขาแล้ว แต่ได้ข่าวว่าเขาจะพักร้อน อย่างน้อยก็ดีกว่าที่ให้เขาลาออก ครับ ผมจะลาพักร้อนครึ่งเดือน เขารับแก้วกาแฟจากพนักงานขายและเดินไปคุยไปกับชนนี่ พักผ่อนให้สบายใจนะคะ แล้วค่อยกลับมาลุยงานกันใหม่ ชนนี่ไม่รบเร้า เพราะกลัวว่าเขาจะยิ่งรำคาญใจ ให้เขาได้พักซะบ้าง เพื่อชาร์จพลังเต็มที่แล้ว เขาอาจจะเปลี่ยนใจไม่ลาออกแล้ว เธอตั้งใจว่าวันงานครบรอบจัดตั้งโรงพยาบาล จะประกาศเรื่องของเธอและเขา ในเมื่อเขาไม่ยอมรับรักเธอสักที ก็จับมัดมือชกไปเลย ดูสิว่าเขาจะกล้าหักหน้าเธอในที่สาธารณะไหม หมอตินผู้เป็นชายหนุ่มสุภาพ ไม่เคยมีข่าวกับใคร ทั้งยังวางตัวดีมาตลอด เรื่องรักๆใคร่ๆในโรงพยาบาลยังไม่มีให้พบเห็น นอกจากเธอแล้วก็ไม่มีผู้หญิงคนไหน เหมาะสมจะเคียงคู่เขาได้ ครับ ผมขอตัวก่อน ป่านนี้ป้าพรเอาข้าวมาให้ที่บ้านแล้ว ตินรู้สึกหิวข้าวขึ้นมาจึงขอตัวกลับก่อน ติดใจฝีมือป้าพรขนาดนั้นเลยเหรอคะ ไม่ไปทานข้าวกับชนนี่สักมื้อเหรอคะ ชนนี่ไม่เคยได้ทานข้าวกับเขาแบบส่วนตัว2 ต่อ 2 อย่างมากก็แค่นัดกินเลี้ยงกัน แบบที่มีหมอพยาบาลไปกันหลายคน แล้วก็กินข้าวที่โรงอาหารของโรงพยาบาล นอกจากนั้นชีวิตส่วนตัวของเขา เธอไม่สามารถเข้าถึงได้เลย เขาค่อนข้างรักความเป็นส่วนตัวมากๆ ผมไม่ชอบกินข้าวนอกบ้านถ้าไม่จำเป็น ป้าพรทำกับข้าวได้เหมือนรสมือแม่ผม ผมจึงอยากกลับไปกินข้าวที่บ้าน เหมือนได้กินข้าวกับแม่ เขาบอกเหตุผลเธอ แต่ไม่รู้ว่าเธอจะเข้าใจหรือไม่ อย่างไรเขาก็ไม่ค่อยชอบทานอาหารข้างนอก ผงปรุงรสมันเยอะ แต่ป้าพรไม่ได้ใส่ของพวกนั้น อาหารของป้าอร่อย เพราะเป็นสูตรดั้งเดิม เหมือนที่แม่ของเขาทำ วัตถุดิบป้าพรก็เลือกสรรอย่างดี ทำให้เขาเชื่อมั่นว่าอาหารที่ได้กินนั้นอร่อยและสะอาดจริงๆ ชายหนุ่มขับรถฝ่าการจราจรของกรุงเทพที่ติดมากในช่วง1 ทุ่ม แต่เมื่อใกล้2 ทุ่มก็ค่อยๆขยับได้ดีขึ้น นั่นทำให้เขาถึงบ้านเกือบ2 ทุ่มทุกวัน เมื่อเลี้ยวรถเข้ามาจอดที่หน้าบ้าน ก็จะมีแม่สาวน้อยที่ตอนนี้เจริญวัย เป็นสาวหน้าตาสะสวยมากขึ้น แต่ยังทำตัวเป็นเด็กกระโปโล แต่งตัวใส่กางเกงขาสั้นกับเสื้อยืดตัวโคร่งๆ เหมือนที่เคยๆมาส่งข้าวให้เขาทุกวัน เขาเปิดประตูรถแล้วเดินไปหาสาวน้อยที่ยืนรอเขาอยู่
ไงเรา วันนี้มายืนรออา มีอะไรหรือเปล่า
แม่ไม่อยู่บ้านค่ะ ย่าที่ต่างจังหวัดเสียชีวิต แม่ต้องไปอยู่จัดงานศพหลายวัน มื้อนี้แม่ทำให้ทานค่ะ แต่ว่ามื้อต่อไปต้องเป็นฝีมือนีลาแล้วนะคะ เธอส่งปิ่นโตให้เขา
เหรอ เดี๋ยวนี้ทำอาหารเก่งแล้วเหรอเรา
ติณภพยิ้มละไมส่งไปให้สาวน้อยของเขา ที่เห็นมาตั้งแต่ม.ปลายจนตอนนี้เรียนจบแล้ว ยิ่งโตเขาก็ยอมรับว่าเธอยิ่งสวย แต่ภาพกระโปโลของเธอยังสลัดไม่หลุดทำให้เขาก็ยังมองเธอเป็นเด็กอยู่เรื่อย นิดนึงค่ะได้จากแม่มานิดหน่อย เธอไม่กล้าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับแม่
งั้นพรุ่งนี้อาจจะคอยชิมฝีมือ มาส่งสายหน่อยก็ได้ อาพักร้อนครึ่งเดือน
ติณภพบอกเธอ เขารู้ว่าเธอไม่ได้ตื่นเช้ามากนัก เพราะเขาเห็นเธอนั่งทำงานจนดึกทุกคืน เขาลอบมองตรงหน้าต่างบ่อยๆ ยิ่งเห็นเธอใจจดใจจ่อกับการทำงาน ก็ยิ่งมองอย่างเพลิดเพลิน เขาเองก็อ่านหนังสือจนดึกทุกคืนเช่นกัน เพราะเป็นหมอต้องหมั่นทบทวนความรู้อยู่ตลอด คนไข้แต่ละเคสมาไม่เหมือนกัน ต้องหาสาเหตุซึ่งจะแตกต่างกันไป ได้ค่ะ อาหมอรีบไปอาบน้ำไหมคะ เดี๋ยวนีลาจัดอาหารใส่จานให้ เด็กสาวอาสาจัดอาหารให้เขา
อาอาบน้ำแป๊บเดียว เดี๋ยวอาทานเลย หิวจะแย่ กินเป็นเพื่อนอาหน่อยสิ
ติณภพชวนเธอ นึกอยากชวนหญิงสาวคุย เพราะว่าเขาอยากคุยว่าเธอทำงานที่ไหนต่อ เห็นรับงานเป็นฟรีแลนซ์มานาน แต่ก็ไม่มีเวลาคุยเป็นจริงเป็นจัง เขาเองก็มีเพื่อนเปิดบริษัทอยู่หลายคน หากจะฝากเด็กน้อยของเขาเข้าทำงานสักคน คิดว่าคงไม่ยาก ไม่เป็นไรค่ะอาหมอ เดี๋ยวนีลานั่งเป็นเพื่อน อาหมอทานเลยค่ะ ที่จริง เธออยากจะดูว่าเขาจะกินกับข้าวฝีมือเธอได้หรือไม่ เพราะแม่บอกให้บอกอาหมอให้ทานที่ร้านอาหารสักอาทิตย์ เดี๋ยวกลับมาจะทำชดเชยให้ แต่เธอกลัวเขาจะหิวและไม่มีอะไรกิน จึงแอบทำมาให้เขา หวังว่าเขาจะไม่สงสัยนะ เพราะว่าเธอเลียนแบบรสชาติแม่ทุกอย่าง โดยเฉพาะวันนี้มีห่อหมกปลาช่อน ที่สตรีสายอาร์ตอย่างเธอหาญกล้าทำให้เขากินเป็นมื้อแรก เพราะเคยได้ยินเขาชมว่าแม่ทำห่อหมกได้อร่อยที่สุด
ไปเถอะ เข้าบ้านกัน